สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ในวันนี้เป็น เรื่องของสัปเหร่อที่ชอบขโมยของจากศพ เป็นคืนที่ลมเย็นพัดแรง เสียงระฆังวัดดังแว่วในความมืด วัดหนองโคก เป็นวัดเก่าแก่ที่คนในหมู่บ้านชอบเรียกกันว่าวัดผีอยู่ ที่วัดสัปเหร่อคนหนึ่งชื่อว่าสมชาย เขาเป็นสัปเหร่อที่ทำงานอยู่ที่วัดมานาน ถึง15 ปี เรื่องผีสางไม่ทำให้เขากลัวครับ เสียงของสมชายบ่น กลัวอะไรกันนักหนา ผีมีจริงที่ไหน ถ้ามีก็มาสิ เขาพูดกับตัวเองว่า ศพหญิงสาวคนนั้น ดูท่าจะเป็นคนมีฐานะเลยทีเดียว เห็นใส่ทองเต็มตัวเลยแฮะ เดี๋ยวคืนนี้ต้องแวะไปดูที่ศาลาเก็บศพสักหน่อย เผื่อได้อะไรติดไม้ติดมือมาบ้าง ยามดึกของคืนนั้นเอง เมื่อแขกและญาติของผู้ตายได้ทยอยกันกลับจนไม่มีใครแล้ว สมชาย ผู้ซึ่งเป็นสัปเหร่อ ก็เดินไปที่ศาลาเก็บศพ เขาค่อยๆเปิดฝาโลงศพของหญิงสาวคนนั้น มือของเขาสั่นนิดๆ แต่สายตากลับเต็มไปด้วยความโลภ เขาลงมือค่อยๆแกะ สร้อยคอทองคำจากคอ ศพ หญิงสาวคนนั้นอย่างช้าๆ ก่อนจะยิ้ม และหัวเราะเบาๆ เหมือนล้อเลียนกับคนตาย แต่จู่ๆก็มีเสียงขู่ดังแว่วลอยมา สมชาย เอ็งอย่าหาเหาใส่หัวเลย ของพวกนั้นไม่ใช่ของคนเป็น เขาจำได้ครับว่านั่นเป็นเสียงของยายพิน แม่ครัวประจำที่วัด ในวันที่มีงานศพ แกมักจะทำอาหารเลี้ยงแขกที่มาร่วมงานศพเป็นประจำ สมชายทำเสียงหงุดหงิด แล้วตอบกับยายพินว่า ฉันทำมาหลายครั้งแล้วยาย ไม่เป็นไรหรอก แล้วสมชายก็ลงมือขโมยของมีค่าจากศพต่อ โดยไม่สนใจเสียงของยายพินเลย ยายพินได้แต่ส่ายหัวกับพฤติกรรมของสมชายและบ่นพึมพำก่อนเดินหนีจากไป ในคืนเดียวกันนั่นเองครับระหว่างที่สมชายกำลังเตรียมตัวเข้านอน เขาได้ยินเสียงคล้ายเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังลอยมาจากศาลาที่เก็บศพ เสียงนั้นเรียกชื่อของเขาอย่างชัดเจน เป็นน้ำเสียงที่ เยือกเย็นจนฟังดูแล้วน่ากลัว สมชาย สมชาย ของของข้าอยู่ที่ไหน สมชายถึงกับสะดุ้ง แล้วเอ่ยขึ้นว่าใครพูด แล้วใครอยู่ตรงนั้น เขามองไปรอบๆเห็นเพียงเงาดำๆในสายหมอก และเงานั้นค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ เขาทีละนิดทีละนิด พร้อมกลิ่นสาบเน่าเหมือนศพที่เพิ่งตายใหม่ ทำเอาเขาถึงกับยืนตาค้างตัวแข็งเลยทีเดียว แล้วจู่ๆก็มีเสียงหนึ่งครับ พูดขึ้นมาทำให้สมชายเนี่ยกลับมาได้สติอีกครั้ง สมชาย เอ็งเป็นอะไรเหรอ เอ็งเห็นอะไรเหรอ นั่นเป็นเสียงของหลวงพ่อแกพูดทักสมชายด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูแล้วสงบ แกสังเกตเห็นอะไรบางอย่างครับนั่น ที่อยู่ในมือของสมชาย สร้อยคอทองคำที่ สมชายมันถือไว้แล้วมันเอาไปคล้องคอห้อยไว้นั่นน่ะ แกรู้เลยทันทีว่า นั่นไม่ใช่ของสมชายแน่นอน แกเลยพูดเตือนสติสมชายว่า ของที่ไม่ใช่ของเรา อย่าครอบครองมันเลย เดี๋ยวบาปมันจะตามกัดกินใจเอา สมชายพูดด้วยน้ำเสียงที่ กึ่งหัวเราะใส่หลวงพ่อ ผมทำมาหลายครั้งผมทำมา หลายรอบละ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยครับหลวงพ่อ ศพมันก็คือศพ มัน ไม่จำเป็นต้องใช้ของมีค่าเงินทองหรือ แม้กระทั่งสร้อยคอที่สมชาย นำเอามาห้อยคอไว้ มันบอกหลวงพ่อว่าเดี๋ยวก็เผาทิ้งเสียดาย มันเลยขอยืมมาใช้ดีกว่า หลังจากคืนนั้นสมชายเริ่มฝันทุกคืนนะครับ ฝันเห็นหญิงสาวคนนั้น ยืนอยู่ตรงปลายเตียง เธอไม่พูดอะไรเลยครับ ได้แต่ยืนจ้อง และเงียบ โดยใบหน้าที่ขาวซีด นอกจากจะชี้นิ้วไปที่ สร้อยคอทองคำ ที่คอของสมชาย สักพักนะครับสมชายมันก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆคืนทองให้ข้า คืนสร้อยคอให้ข้า สมชายถึงกับสะดุ้งตื่น แล้วก็เหงื่อแตกเต็มตัวนะครับ ลุกลี้ลุกลน จนมันเริ่มบ้าคลั่ง ขาดสติ เขาตัดสินใจนะครับที่จะนำสร้อยคอทองคำที่ขโมยจากศพของผู้หญิงคนนั้น ไปโยนทิ้งทำลายหลักฐานในสระน้ำกลางวัด แต่เสียงหัวเราะนั่นของผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ได้ หายไปไหนเลยครับยังดังแว่วอยู่ในหัวของเขา คืนแล้วคืนเล่า และมาวันหนึ่งนะครับก็ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ได้เข้ามา สอบถามนะครับ สอบสวนสมชายนะครับว่า มีคนเนี่ย เห็น สมชายเนี่ย แอบไปเปิดฝาโลงศพตอนกลางคืน เกือบทุกครั้งที่มีศพ มาเก็บไว้ที่ศาลาเพื่อรอการทำ ปาชนกิจ หรือบำเพ็ญกุศลอยู่ ตำรวจก็บอกให้สมชายเนี่ย ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อย ว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมที่เขากล่าวว่ากันเนี่ย สมชายเนี่ยทำหน้าตามีพิรุธ ถึงกับเสียงสั่นนะครับว่าผม ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ไม่เคยมี ไม่มีหลักฐานก็อย่ามากล่าวอ้างผมเลย ถ้าตำรวจก็บอกว่าถ้าสมชายไม่ได้ทำจริงก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ ถ้ามีหลักฐานถ้ามีพยานแล้ว ก็คงจะต้องดำเนินคดีตาม ที่ ญาติแล้วก็คนที่ ไปร้องเรียนนะ วันถัดมานะครับสมชายหายตัวไปจากวัด ชาวบ้านก็ช่วยกันออกตามหา แต่เมื่อพวกเขาช่วยกัน เปิดฝาโลงศพ ในศาลาวัดดูครับ เพราะมันดูเหมือนมีอะไรบางอย่างนะครับอยู่ข้างใน พวกเขากลับพบศพชายคนหนึ่งนะครับที่ ดูแล้วคุ้นๆนะครับนั่นเป็น ศพของสมชายนะครับ นอนแน่นิ่งในชุดสัปเหร่อ น้ำเสียง ที่สั่นของชายชาวบ้านคนหนึ่งที่ช่วยกันเปิดฝาโลงศพ คุณพระช่วย นั่นมัน ไอ้สมชาย สัปเหร่อของวัด นี่นะ ที่พวกเราช่วยกันตามหามันหลายวันเลยทีเดียว แต่ที่น่ากลัวไปกว่านั้นนะครับสร้อยคอทองคำเส้นเดิมที่สมชายได้ขโมยจากศพ หญิงสาว เมื่อหลายวันก่อนเนี่ย ยังคงห้อยอยู่ที่คอของศพสมชาย สัปเหร่อวัด และริมฝีปากของเขาเนี่ย เหมือนกำลังยิ้ม เยาะใครบางคนในโลกคนเป็น เมื่อคนเป็นไม่เคารพคนตายนะครับวันหนึ่ง จะต้องนอนในโลงเดียวกันกับวิญญาณที่ตนเองเคยเหยียบย่ำเรื่องนี้นะครับอาจเป็นเพียงตำนานของวัดหนองโคก แต่ทุกครั้งที่ลมพัดผ่านศาลาเก็บศพ เสียงหัวเราะของสัปเหร่อสมชาย ยังคงดังแว่วเบาๆในคืนที่มีหมอกลงหนาจัดเสมอ เรื่องของสัปเหร่อสมชายก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ กราบขอบคุณครับ